ก่อนเปิดตัว Isuzu Mu-X รุ่น Minor Change วันนี้อยากจะถามสาวก Isuzu ว่าอยากจะได้หน้าตาประมาณไหน ออปชั่นไหนบ้าง ลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ ใต้คลิปนี้นะ ไม่ว่าจะเป็นกล้องรอบคัน แท่นชาร์จแบบไร้สาย กล้องบันทึกวิดีโอ รวมไปถึงหน้าจอขนาด 10.1 นิ้ว และพวงมาลัยไฟฟ้า ในส่วนของหน้าตาภายนอกแน่นอนครับ มีการเปลี่ยนแปลง รวมไปถึงด้านท้ายด้วย ก็มีการเปลี่ยนแปลง detail รายละเอียดภายใน แต่ detail โดยรวมยังเหมือนเดิม แต่มีการใส่รายละเอียดของไฟท้ายเข้าไปอีก รวมไปถึงบริเวณตัวกันชนด้านหลัง ก็มีการปรับเปลี่ยนใหม่ ในส่วนด้านท้ายตัวหนังสือโลโก้ Isuzu อาจจะโดนถอดออก และไฟทับทิมอาจจะเม็ดใหญ่หรือว่ามีไฟส่องสว่างตอนกลางคืนก็เป็นได้ ในส่วนด้านข้างไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆ จะเปลี่ยนเฉพาะลายล้อแม็กเท่านั้นสำหรับด้านข้าง ในส่วนรุ่นตกแต่งพิเศษเราจะได้เห็นในวันนี้เลยหรือไม่ และจะมีการเปิดจำหน่ายเปิดจองเลยไหมสำหรับรุ่นตกแต่งพิเศษ RS วันนี้เราจะได้รู้กัน แต่รุ่นมาตรฐานน่าจะมีการเปิดแล้วก็มีราคาออกมาให้เห็นภายในไม่น่าจะเกิน 2-3 วัน น่าจะมีราคาออกมาว่ามีการปรับเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ อย่างที่บอกไว้ผมว่าน่าจะบวกประมาณ 20,000 ถึง 50,000 บาทสำหรับรุ่นนี้ เพราะว่าตอนที่เขาเปลี่ยนจาก Euro 4 เป็น Euro 5 ก็มีการปรับขึ้น 15,000 บาทจนถึง 20,000 บาท แต่รุ่นนี้มีการ minor change ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังใส่ออปชั่นเข้าไปอีก น่าจะมีบวกเพิ่ม อย่างน้อยๆตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นน่าจะ 20,000 ถ้าเป็นตัวท็อปสุด น่าจะมีสัก 50,000 ในการบวกเข้ามาสำหรับราคารถ ส่วนใครที่จะจองแล้วจะได้รถตอนไหน เดี๋ยวมาดูกันว่า 19 นาฬิกาวันนี้เขาจะมีการเปิดจองเลยไหม แล้วก็สามารถรับรถภายใน 1 เดือนได้เลยหรือเปล่า แต่มีข่าวว่ามีการขนย้ายรถไปยังศูนย์ต่างจังหวัดนะต่างโชว์รูมทั่วประเทศแล้วนะสำหรับตัว Mu-X อย่างที่เราเห็นในโซเชียลนะครับว่ามีการขนรถตัว Mu-X รุ่นใหม่เนี่ยไปยังโชว์รูมทั่วประเทศแล้วนะครับ วันที่ 12 นี้เราจะได้เห็นพร้อมกัน แต่ในโชว์รูมน่าจะดูได้หลังจากนี้ประมาณวัน 2 วันถึงจะสามารถเปิดให้กับลูกค้าดูได้ หรือว่าบางโชว์รูมอาจจะดูได้ในวันพรุ่งนี้เลยนะ ต้องไปสอบถามดูนะครับ ถ้าใครอยากจะเห็นคันจริงของ Mu-X นะปี 2025 นี้นะครับว่าสวยหล่อแค่ไหนนะ คันจริงตัวจริงนะครับ จะเหมือนในภาพทีเซอร์ที่ปล่อยออกมาไหม เพราะว่าหลายคนก็บอกว่าภาพทีเซอร์ที่ปล่อยออกมาสวยหล่อ แต่หลายคนก็บอกว่าบางทีทีเซอร์ออกมาดีออกมาสวย แต่คันจริงอาจจะไม่โดนใจก็ได้ ในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะครับ อย่างที่บอกไปนะ เป็นเครื่องยนต์บล็อกเดิมนะ Isuzu ยังมั่นใจในตัว 1.9 แล้วก็ 3.0 ลิตร ส่วนตัว Mild Hybrid นะครับ ต้องรอไปก่อนนะ ใน Generation ถัดไป หรืออาจจะเป็นช่วงปลายโมเดลนะครับ อาจจะเอาเข้ามาทดสอบในตัว D-Max แล้วก็ตัว Mu-X นะก่อนที่จะ model change นะในรุ่นถัดไปเราน่าจะได้เห็นตัวนี้ว่าจะมาทำตลาดชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ และหลายคนแอบลุ้นนะว่าให้ 1.9 นะครับเพิ่มแรงม้าขึ้นมาหน่อยสัก 10 หรือ 20 แรงม้านะเพื่อที่จะให้ช่วยในตอนที่ออกตัวแล้วก็ตอนเร่งแซงนะอัตราก็จะได้ดีขึ้นนะอัตราเร่งจะได้ดีขึ้นกว่าเดิมส่วน 3.0 ของเขาก็แรงอยู่แล้ว และที่สำคัญนะครับเครื่องยนต์ 1.9 แล้วก็ 3.0 ลิตรเนี่ยก็ผ่าน Euro 5 ทั้ง 2 รุ่นแล้วนะครับต้องมาดูกันว่าเขาจะเพิ่มให้ไหมสำหรับตัว 1.9 นะซึ่งแฟนๆ Isuzu ก็อยากจะให้มีการเพิ่มแรงม้านะและอยากจะได้ถึงเครื่อง 2.2 หรือไม่ก็ 2.5 เหมือนเดิมนะครับ แต่ Isuzu เขาก็บอกว่า 1.9 ก็ถือว่าเพียงพอแล้วก็ช่วยลดในการจ่ายภาษีต่อปีก็ลดลงนะครับส่วน 3,000 ก็มันก็จ่ายภาษีค่อนข้างที่เยอะแต่บางคนก็บอกว่าระยะห่างระหว่าง 1.9 กับ 3.0 มันไกลกันเกินนะครับน่าจะ 2.2 หรือไม่ก็ 2.4 นะครับจะได้แบบพละกำลังจะไม่ได้ดิฟหรือว่าห่างกันเยอะกว่านี้นะครับแต่ถ้าไปจูนนะ 1.9 มันก็ทำได้นะแต่ถ้าจูนมาจากโรงงานหรือว่าจาก Isuzu เองเนี่ยมันก็จะได้ตัวของประกันนะประกันก็จะได้ไม่ขาดนะครับถ้าลูกค้ามาทำเองตัวเนี้ยประกันเครื่องประกันเครื่องยนต์นะก็จะขาดก็จะหายไปนะครับก็จะไม่มีการรับผิดชอบตรงนี้นะลูกค้าก็เลยอยากจะให้ปรับจูนมาตั้งแต่โรงงานเลยนะครับจะได้ไม่ต้องไปทำเพิ่มนะสำหรับตัว 1.9 นะ และนี่ก็เป็นคำถามนะครับท้ายคลิปว่าสาวก Isuzu นะคิดยังไงนะกับ Mu-X รุ่นใหม่นะครับรุ่น Minor Change นะครับทั้งตัว ภายนอกภายในออปชั่นนะที่จะใส่มาให้นะครับจะโดนใจไหมนะครับถ้าออกมากล้องก็มีให้แท่นชาร์จหน้าจอใหม่นะครับ ไฟหน้าไฟท้ายนะมีการเปลี่ยน detail ใหม่รวมไปถึงตัว ออปชั่นนะที่ใส่มาจะใส่มาตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นเลยไหมสำหรับตัวแท่นชาร์จรวมไปถึงตัว หน้าจอจะเปลี่ยนให้ไหมนะสำหรับตัวไอ้ รุ่นเริ่มต้นนะครับหน้าจอตัวนี้ก็น่าจะ7นิ้วหรือเปล่านะครับจะใส่ตัว8นิ้วมาให้ไหมแล้วก็ตัวแท่นชาร์จแบบไร้สายเนี่ยถ้ามาตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นก็จะดีเลยนะครับแล้วก็ตัวกล้องรอบคันนะครับ จะใส่มาให้เฉพาะตัวท็อปสูงสุดหรือว่าตั้งแต่รุ่น Elegant มานะครับอันนี้ก็ต้องไปดูว่า Isuzu เขาจะทำยังไงในส่วนภายในนะครับภายในก็ยังเป็นสีน้ำตาลไหมเหมือนเดิมอาจจะมีเซอร์ไพรส์นะมีสีดำมาให้เลือกนะในรุ่น มาตรฐานในรุ่นปกตินะครับจะไม่ได้จะมีเฉพาะตัว ตกแต่งนะครับส่วนรุ่นตกแต่งนะครับต้องดูว่าวันนี้จะได้เห็นคันจริงเลยไหมนะครับหรือว่าจะอุบไว้ก่อน นะเอาไว้เซอร์ไพรส์เอาไว้เปิดตัวอีกรอบนึงนะสำหรับรุ่นตกแต่งของ Mu-X นะครับอาจจะได้เห็น teaser เพิ่มขึ้นหรือจะได้เห็นคัน จริงของตัวรุ่นตกแต่งนะหลายคนก็อยากเห็นนะว่าถ้า Isuzu ใส่ชุดแต่ง RS เข้าไปแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับ มันจะสวยสปอร์ตเพิ่มความหรูหราให้กับ Mu-X เยอะแค่ไหนนะครับวันนี้เราจะได้เห็นหรือจะได้เห็นแค่ภาพ teaser เพิ่มขึ้นมาและได้เห็นรุ่นปกตินะครับรุ่นมาตรฐานของเขา นะครับในส่วนของราคานี้เรายังไม่มั่นใจเนาะว่าจะอยู่ที่เท่าไหร่ออปชั่นนะถ้าให้มาเหมือนกับ ตัวต่างประเทศนะที่ขาย นะครับ เพราะว่าออปชันนั้นก็ใส่ในหน้าเดิมไปนะ ส่วนเราได้หน้าใหม่ ถ้าได้ออปชันมาอีกก็ถือว่าดีเลยนะ ราคาปรับขึ้นมานะ ก็จะได้สมส่วนกันนะครับ ต้องรอติดตามนะ วันนี้ 19 นาฬิกานะครับ และสาวกอีซูซุคิดเห็นยังไง คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับ ใต้คลิปนี้เลยนะ ใครจะทายถูกนะครับว่าราคาจะที่เท่าไหร่ ออปชั่นจะได้มาเหมือนกับที่มีกระแสตามสื่อหรือเปล่านะครับ แล้วก็เหมือนกับตัวที่ส่งออกไหมนะครับ ลองคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะว่าสาวกอีซูซุคิดเห็นกันยังไงครับผม ใต้คลิปนี้เลยครับผม ก็จะประมาณนี้ วันนี้สวัสดีครับ 19 นาฬิกา 30 นาทีวันนี้จะได้เห็นคันจริงแล้วครับผม